โอ้ยปวดท้องเข้าห้องน้ำเด้ เอ้า ผู้ใดเข้าห้องน้ำเนี่ย
เอา ใครเขาพี่ก็อยู่ข้างนอกเนี่ย
เอาเฮ็ดจังใดผู้ใด
ลูกก็ไปโรงเรียนใครจะเข้า เอาแล้ว
เอาเปิดให้แน่ คุณพ่อบ้านหากุญแจให้แน่
มันที่เคยมีกุญแจนี้ทำบ้านตั้งนานหรอ
อุ้ย
แล้วมันอยู่ไหนแล้ว
ปวด ปวดท้อง
เอาเนี่ย ขายได้ไหมเนี่ย
อันนี้นะ ใครได้หรือ เอ๊ะ เอ้าฮึ ใครได้อีหลี นั่น ว้ายจังซี่ก็อันขายได้ทุกบ้านเลยแม่นบ่ถ้าบ้านเพิ่นอัน ห้องน้ำผู้ใดล็อกแบบนี้แม่นบ่
ขายได้เลยอ่ะ
โอ้ล็อกจากข้างในใส่หางซ้อน หางซ้อนซ่อม นี่ ขายได้โอ้ยไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อเข้าห้องน้ำก่อน โอ้ยวะแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปแพนนำได้เด้อจ้า